มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีร่วมทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านกับผู้แทนนานาชาติ 13 ประเทศ พร้อมรับรางวัลผู้ประกาศสันติภาพโลกครับ ที่หอประชุมสิริรำไพพันธ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอร่ามอธิการบดี เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านกับผู้แทนนานาชาติ 13 ประเทศ ประกอบด้วยฮังการีศรีลังกา อิตาลี กัมพูชา จีน บัลแกเรีย อินเดีย อินโดนีเซีย เกาหลีใต้ โปแลนด์ ฟิลิปปินส์ และพม่า เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแลกเปลี่ยนด้านภาษา และการดำเนินงานด้านอาสาสมัครสันติภาพ โดยการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันฉบับนี้ เป็นส่วนหนึ่งในงานศิลปวัฒนธรรมรำไพปริทัศน์ เทศกาลศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติครั้งที่ 2 ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักศิลปวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ร่วมกับวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ภายหลังจากการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเสร็จสิ้นแล้ว มีการมอบรางวัลผู้ประกาศสันติภาพโลก ให้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอาราม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และมีการมอบรางวัลผู้นำเพชรแห่งเอเชีย 4 รางวัล แก่พระ ปลัดนิวัฒน์พลธรรมโม เจ้าอาวาสวัดคมบางจังหวัดจันทบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์วารินสุภาพรผู้อำนวยการสำนักศิลปะวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คุณสุชาดาเคหะธรรม บริษัทบูรพาคอนกรีตคอนสตรักชั่นจำกัด และนายเฉลิมพลศักดิ์คำ อดีตนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ต่อด้วยการสัมมนาวิชาการ ศิลปะวัฒนธรรมรำไพปริทัศน์ เทศกาลวัฒนธรรมพื้นบ้านนานาชาติ จากตัวแทนผู้เข้าร่วมของแต่ละประเทศครับ